ป้าเลยเอามาแค่10ต้นกุหลาบใหญ่แล้วก็11 12กับกุหลาบเลื้อยนะคะ เอ๊ะคุณลุงกุหลาบเลื้อยป้าว่าให้เอา กอหนึ่งใส่ด้านนั้นน่ะ เลื้อยขึ้นต้น หลุมกุหลาบเนี่ย ทำไมใกล้กันถี่กันมากเลยล่ะนะกุหลาบเลื้อย ผิดที่ผิดเวลากุหลาบป้าก็ bye bye เลยนะคะ ปีนั้น ต้นใหญ่เยอะนะคะ แล้วก็ ถ้าอยู่นะก็จะไม่ได้ปลูกอีกทุกปี เพราะว่าตอนนั้นป้าได้มีเวลาดูแลนะ ป้ายังไม่ไปทำงานแบบยุ่งเยอะๆมากๆตอนนั้นน่ะ ก็มีเวลาดูแลมันก็เลยได้อยู่หลายปีเหมือนกัน แต่พอเจอผิดที่ผิดเวลาปีนั้นมีทั้งน้ำแช่ราก แล้วก็มีทั้งข้างบนโดนตัดแต่งฤดูฝนก็ไปเลย จบเลย จบข่าวเลยตั้งแต่ปีนั้นมาสวนกุหลาบของป้าก็ไม่เคยได้งามอีกเลยนะคะหนึ่งป้ามีเวลาน้อยที่จะดูแลไม่มีเวลาดูแลแล้วสอง ปลูกยากมากเลย กว่าจะติดกว่าจะโตนะคะ มันก็ไม่โตเห็นไหม มันมีแค่ ที่เหลือรอดนะ ก็กระหล่องกอดแบบนี้เลย ที่เหลือรอดก็เล็กๆน้อยๆแบบนี้เลยไม่แตกกิ่งมันไม่โต มันไม่รู้เป็นยังไงนะคะ เราก็พยายามใส่ปุ๋ยอยู่นะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ดูแลอยู่ที่สำคัญแมลงที่มันมาลุกรานที่ป้าบอก นะ หน้าฝนนี้เอายากมากเลยนะคะ มันก็จะมีแมลง หนอนบุ้งนะคะหนอนผีเสื้อ แล้วก็แมลงเต่าทอง ชอบมากัดกิน กัดกินยอดของกุหลาบหมดเลย มันก็เลยไม่เหลือแต่ปีนี้ป้าไม่ ว่าจะไม่ปลูกเยอะนี่มันไม่ทันด้วยนะคะ มันช้าแล้วนะคะ มันไม่ทันแล้ว ก็อาจจะได้สวนเดียวนี้นะคะ เมื่อก่อนนี้จะมีสวนตรงนั้น แล้วก็ตรงโน้น แล้วก็ตรงโน้นหลายตรงเหมือนกัน แล้วก็อยู่ตามกระถาง เออใช่ เดี๋ยวป้าจะต้องไปได้ไปอีกรอบนึงแน่ๆเพราะว่าที่กระถางก็ตายเหมือนกัน ป้าต้องไปเอามาใส่กระถางด้วยนะคะ กุหลาบ แต่ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีค่ะคุณโสพล โอ้โห ขอบคุณหลายๆเด้อ คุณโสพลจะมาคู่เลยตลอดเลยนะคะ ตอนนี้มีคุณโสพลมาคู่ ต้องขอบคุณมากๆนะคะ คุณโสพล ป้ากำลังเล่าสู่กันฟังว่า กุหลาบของป้าเคยงามสะพรั่งอยู่ตรงนี้แล้วมันก็จากไปด้วย น้ำแช่ขังแล้วเราก็ตัดแต่งกิ่งผิดฤดูกาลก็คือมาตัดแต่งกิ่งตอนที่ รากมันกำลังมีน้ำแช่ขังเยอะๆ มันทรงตัวไม่ได้ พอไปตัดกิ่งของมัน แทนที่มันจะเกิดยอดออกมา มันเฉา มันเปื่อย มันเน่า รากก็เน่า เป็นอันว่าจบข่าวเลย ตายหมดเลยนะคะ ทีนี้ป้าก็ยังเอากระเจียวหวานตรงที่คุณลุงกำลังขุดตรงนั้นนะ มันมีกระเจียวหวานเต็มเลยเห็นไหมคะเวลาฤดูที่กระเจียวขึ้นนะ มันหนามากใบนี้สะพรั่งเต็มเลยตรงนั้นก็ปลูกกระเจียวหวานไว้กิน ป้าปลูกไว้ใกล้ๆคนจะได้ไม่ มันมีไฟใช่ไหมคะตรงนี้เวลากลางคืนหรือค่ำมืดเวลาที่เราอยากจะเก็บดอกกระเจียวเราก็มาเก็บได้เลยป้าคิดแบบนี้นะ ป้าก็เลยเอามาปลูกไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงของดอกกระเจียวหวานนะคะเนี่ย แปลงเมื่อก่อนนี้ก็เป็นแปลงของกุหลาบเหมือนกันทีนี้ป้าก็เอากระเจียวหวานมาปลูกก็เลยไม่ปลูกกุหลาบนะคะสำหรับแปลงนี้แต่ตอนนี้นะ กระเจียวหวานก็จะไม่มีเพราะว่าโดน กอเพชรหึงกอนี้นะคะ ยึดไปแล้วเพราะว่ากอใหญ่มาก นี่เห็นไหมคะ กระถางใหญ่กอใหญ่แล้วมันก็แผ่กิ่งก้านของมันออกมาคลุมหมดเลยแปลงเล็กๆของป้าอยู่ตรงนี้อ่ะ ก็เลยโดนเพชรหึงกอนี้ กินพื้นที่ไปหมดไม่สามารถที่จะปลูกกุหลาบได้เพราะกุหลาบชอบแดดนะคะถ้าอยู่ในร่มกุหลาบไม่มีดอกนะคะต่อให้งามยังไงก็ไม่มีดอกถ้าอยู่ในร่มมันก็เลยหมดสิทธิ์นะคะ ส่วนแปลงกุหลาบแปลงนี้ของป้าเลยหมดสิทธิ์ แล้วเมื่อก่อนนี้ตามสวนตามอะไรป้าก็ปลูกกุหลาบเต็มไปหมดเลยนะตั้งแต่ต้นไม้มันยังเล็กยังไม่ใหญ่นะคะเนี่ยต้นไม้มันยังไม่ใหญ่มันยังไม่ล่มครึ้มแบบนี้นะ ป้าก็ปลูกกุหลาบได้หลายๆที่แล้วก็ดอกแพรเซี่ยงไฮ้คือคุณนายตื่นสายนะคะป้าก็ปลูกเต็มสวนแถวๆนี้อู้งามไปหมดเลย ตอนที่ต้นไม้ยังเล็กๆอยู่อะเนาะมันยังไม่โตมันยังไม่ร่ม แต่พอร่มแล้วนะคะก็แบบนี้เลย